ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ข่าววันศุกร์ฮะผมจัติมาการจนะไพรินทร์นะฮะโอ้ตอนนี้เถียงกันเสียงแตกเลยเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยเมื่อสักครู่นี้เอาดีแล้วครับนะถกเถียงกันด้วย เหตุผลแล้วกันนะฮะแล้วพุทธิปัญญาจะเกิดในช่วงท้าย หลายคนบอกเอาอะไรมาอีกเนี่ยแว่นเอ้ย เอาอะไรเล่นอะไรอีกแล้วเราอะ อยากจะเล่าข่าวการเมืองแล้วก็อยากจะเอ่ยนามของนักการเมืองแต่ว่าเผอิญว่าข่าวนี้มันเป็นข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดแล้วบางทีบางคนที่ไม่ได้ติดตามการเมืองอาจจะไม่รู้ แล้วพอไปเกี่ยวข้องกับนักการเมืองบางทีเราก็อยากจะอ่านชื่อท่านเต็มๆแหละแต่ว่ามัน กลัว <laughs> ก็บอกแบบนี้เลยก็แล้วกันเราก็เลยเอาย่อๆมาก็แล้วกันนะวุ่นรักพรรคในกอเนี่ย พรรคในกอพรรคไหนอะ พรรคในกอใช่พรรคในกอหรือว่าผมเว้นวรรคผิดเนี่ยเฮ้ย ผมเว้นวรรคผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยพรรคเนี้ย พรรคไหนลองนึกกันเอาเอง นะฮะเรามาดูนะฮะ ในพรรคนี้ เป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุดในรัฐบาลตอนนี้โอ้โหจะใบ้ไปทำไมเนี่ยหลายคนบอกเอาเถอะขอให้ผมได้มีโอกาสใบ้เถอะนะลักษณะว่าฟังข่าวบันเทิงก็แล้วกันณปัจจุบันนี้ครับ บรรดารัฐมนตรีที่ดูแลควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดอยู่ตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยนะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องหลักๆของประเทศบางเรื่องที่มูลค่ามหาศาลเนี่ยอยู่กับฝั่งสีแดง ไม่ได้หมายความถึงสีเสื้อ แค่ต้องการให้เห็นตรงขั้วตรงข้าม รองนายกสอเสือ นะฮะ มีสมาชิกในกลุ่มเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงหนึ่งแถวซอยอารี ชื่อขึ้นต้นคือออ่าง อีกท่านหนึ่งเป็นรัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงที่ขึ้นต้นด้วยพอพาน ไฟลุกหูย ชื่อขึ้นต้นด้วยสอเสือชื่อรัฐมนตรี อีกท่านหนึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงน้องใหม่เพิ่งตั้งขึ้นเลยในรัฐบาลนี้ ชื่อขึ้นต้นคือสอเสือเหมือนกัน คราวนี้ ปีกนี้ก็กำลังดูแลนโยบายบางสิ่งบางอย่างของแต่ละประเทศโดยเฉพาะนโยบายทางด้านการเงินความเป็นอยู่ นะฮะ และปีกนี้ก็ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค พอรู้ยังฮะ แล้วมาฝั่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขั้ว ในพรรคการเมืองพรรคใหญ่ที่สุดในรัฐบาลนำโดยบิ๊กปอ ใครอะ ไม่ทราบ ตอนนี้เป็นรองนายก และ มีการดันรัฐมนตรีคนหนึ่งครับซึ่งตอนนี้คนนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงนี้ซึ่งคนนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ชื่อขึ้นต้นด้วยสอเสือพยายามจะดันคนนี้ให้มาคุมกระทรวงในฐานะรัฐมนตรีแทน และพยายามจะดันผู้หญิงคนหนึ่งฮะทำหน้าที่เป็นเหมือนโทรโข่งประเทศในการกระจายข่าว มีตำแหน่งทางวิชาการนำหน้าเป็นศาสตราจารย์เลยนะ โอ้ยังสาวยังสวยอยู่เลยครับให้มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงนี้ฮะ โอ้โห กำลังจะกลายเป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วและปิดท้ายด้วยกระทรวงที่ท่านนี้ดูแลอยู่กระทรวงพอพานน่ะ กระทรวงที่งบประมาณน้อยมากแต่ดูแลเงินก้อนใหญ่เกือบจะที่สุดของประเทศไทยกระทรวงอะไรเนี่ยงบประมาณน้อยมากๆอยู่แถวๆวิภาวดีรังสิตแถวๆสวนรถไฟกระทรวงอะไรฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอยากจะขยับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงขึ้นต้นด้วยสศาลาชื่อของรัฐมนตรีคือนอเนนย้ายไปคุมกระทรวงพลังงานแทนและจะมีการสลับสับเปลี่ยน ฮะอะไรนะฮะ อ้าวก็เฉลยไปแล้วเหรอเมื่อกี้ขอโทษขอโทษขอโทษกระทรวงอะไรนะเฉลยไปอ่ะ ฮะ พลังงาน ขอโทษครับ คือมัน สะกดตัวเองไม่อยู่มันเผลอพูดเฮ้ยเมื่อกี้เผลอจริงๆนะคุณผู้ชมไม่ต้องเอาไปเล่าต่อนะว่าผมเผลออ่ะ โธ่เอ้ยหมดกันอุตส่าห์จะทำเป็นตัวย่อให้หมดเลยเนี่ยเขาว่ากันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงและนอกเหนือจากจะมีการเปลี่ยนแปลงมันต้องเปลี่ยนแปลงภายในพรรคกันก่อน แล้วพอมีการเปลี่ยนแปลงพรรคเสร็จปั๊บ หลังจบโควิดปั๊บก็อาจจะนำมาสู่การ เปลี่ยนครม.เซตใหญ่ นี่เป็นข่าวที่ ไม่ว่านักข่าวจะไปถามใครก็ตามที่ผมย่อชื่อเนี่ยนักข่าวตามไปถามทุกคนบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรแต่ที่ทุกคนบอกไม่มีอะไรพร้อมๆกันนั่นแหละทำให้เรารู้ว่ามัน มีอะไร มีอะไรล่ะครับไม่ทราบครับต้องรออนาคตอนาคตออกมายังไง เราก็จะย้อนคิดถึงวันที่เราพูดถึงเรื่องตัวย่อกันนี่แหละฮะ ผมจัดทีบ้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องวัน 31 จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงกับข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ